สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับมาลุ้นรางวัลกันเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับเลขหน้ากะออกไปแล้วเด้อครับผมบัดนี้มาลุ้นรางวัล เลขท้ายสองตัวครับพี่น้องเนาะครับในงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับผมครับ เอา ไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับพี่น้อง เพื่อได้โชว์ได้ลาภน้ำกันครับพี่น้องเนาะเลขล่าง ครับก่อนที่ไปเลข สามตัวบนหรือว่าเลข รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง เอา
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ไป ลุ้นกันกับน้ำเชียร์ครับผม ครับ เอา รางวัลเลขท้ายสองตัวครับ ไปนอครับผม
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับ
งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หก ศูนย์ หก ศูนย์ไฟกลางนะคะ
แม่
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ม ศูนย์มาอีหลี
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หก ศูนย์
หกศูนย์ครับ
รางวัลเลขหน้าสาม
โอ้เก่า
เก้าดัง
ตัว
มาเชียร์
หลายเห็นป๊าดค่ะท่านผู้ชม
รางวัลเลขวันที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
หกศูนย์
ลบคักลบเนี่ย
ซื้อแต่เก้าศูนย์ ออกหกศูนย์
บอกว่าแล้วหกเก้าดังมันจะหก
โอ
แต่ว่าน้ำเชี่ยวมักศูนย์คักค่ะท่านผู้ชม
้ หกศูนย์
โอ้ยศูนย์ค่ะศูนย์มาอีหลี
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ครับเอาลุ่นมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับพี่น้องเนาะ
ก็มาเชียร์เลขสายน้ำเชี่ยเห็นบ่วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์แมน
บนล่าง
น่าจะมีประกบศูนย์หกหกศูนย์อยู่ถ้าจำ
มีอยู่บ่บ่มี
แม่นบ่
มีแต่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าน้ำเชี่ยกับว่าระวังก็เลยให้
เก้าโอ้
บ่น้ำเชี่ยให้ศูนย์หกอยู่เพราะว่ายานเก่าเป็นหก
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว
เอามาฟังกันก่อนครับพี่น้องเนาะ
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวม
โอ้
เลข
ไว้ในอุปกรณ์
ค่ะท่านผู้ชมสิบ
รางวัลที่หนึ่ง
ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
หกคู่แม่
ครับพี่น้องครับผม มาฟังเลขรางวัลที่หนึ่งกันครับพี่น้องเนาะ ครับมาลุ้นกัน
สองศูนย์ห้า หกเก้าศูนย์ สองศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ถึงหมดประเทศ
ฟังนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่
ฮะ
สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์
หก
หกเก้าศูนย์ถึงหมดทุกประเทศ
หกเก้าศูนย์ครับผมครับพี่น้อง
รางวัล
หกเก้าศูนย์
ถือค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยวมัด
สองศูนย์ห้าหกแปดเก้า สองศูนย์ห้าแปดเก้า
ศูนย์
ถือทั่วประเทศที่น้ำเชีย
ห้าหกเก้า
โอ้
ถือเบิด
สองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง
ครับ เอากระศูนย์บนศูนย์ล่างตัวน้ำเชียนี่
ศูนย์บนศูนย์ล่างเก่ามาเชียร์คุณอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่
คักบ่เลขสายน้ำเชียร์
โอ้ครับผม
สามที่สี่ที่ห้า
ค่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลหน้าสามตัวสองครั้ง
เก่ามาอีหลีค่ะท่านผู้ชม
เก่าไม้หลีโอ้เสียดาย
เลขท้ายสามตัวสองครั้ง
ป้าเลขสายน้ำเชียร์พี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม
สามบ่มา
ครบแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่าน
เอา ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมได้โชคได้ลาภครับ แนวทางตัวเลขกะ สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะเลขลาง บ่มาครับผมเสียดายอีหลีครับผม
ป้าเลขลางสิบหกคูพอชลบุรีดับอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เลขลางบ่มา ครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง
พ่อชลบุรีดับ
เอฟ ซีเด้อครับผมเลขลางบ่มาแต่ว่าเก้าศูนย์
ยอดค่ะ ดับอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ได้เต็มเต็มอยู่ครับพี่น้องเนาะ
โอ้แม่
เลขธูปมื้อเช้านี่ก็มาอยู่น้ำเชี่ย
เอ่อนั่นแม่ค่ะท่านผู้ชมแม่ทางเหนือเลขวิ่งเพิ่น
ครับ
เอ่อเพิ่น
อันนี้ก็มาแชร์กันลงคลิปอยู่ครับผม
ชมเพิ่นเขาสองสามหมวดติดแล้วเนาะค่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์ แต้มเดียวครับผมเลขออกหกเก้าศูนย์
อ้าเลขสายน้ำเชี่ยแม่
ครับ
เขาทั้งบนเขาทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ
อ้าเป็นแม่นอีหลี ก็มาเชี่ย
ครับผม
อ้ามันแม่นเนาะเฒ่าเนาะ
สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์
เขาบนเขาล่างเลยค่ะ แต่ว่าออกกลับกัน
ครับ
มันก็สี่คูหนึ่งเนาะ
ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยป่ะเนาะเก้าศูนย์นี่
ป้าดน้ำเชี่ยมักศูนย์แม่
แล้วน้ำเสียจุดถูกได้เจ็ดเก้าศูนย์ไหมเต็มเดียวไหม มื้อเช้านี่ไหม
เจ็ดเก้าศูนย์จุดถูกแม่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ โอ้ก็ลงคลิปอยู่เนาะ
อืม
ครับผม
ก็ลงคลิปค่ะท่านผู้ชม
เอาดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ครับ
พ่อชลบุรีดับเอาอยู่ค่ะ
ครับผม
ดับเอาอยู่ค่ะพี่น้อง
เอา
ป้าดถือหมดแล้วสันเป็นเลขเก้าศูนย์นี่เนาะ
หก เก้าศูนย์ ครับ ว่าแล้วเนาะน้ำเชี่ยฝันเห็นพ่อกับแม่นี่มีแต่เก้าศูนย์ครับ
ฝันเห็นพอ
เก้าศูนย์นี่จะออกดูอยู่เด้อน้ำเชี่ยเนาะ
เนาะ
พ่อๆกับเก้าเจ็ดแหละดีบ่ออกเก้าเจ็ดอีกพี่น้อง
โอ
ครับ
้
เอา เดี๋ยวก่อนมาเชียร์จะพาพี่น้องที่ไปเบิ่งข่าวๆครับพี่น้องเนาะครับ ว่าสำนักใดแน่เป็นเข่าครับผม
มันบ่เข้า
อาดอันดับหนึ่ง
โอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เพิ่น แบบว่า
ครับ
เฮ็ดให้แหน่น้ำเชียเฮ็ดให้แหน่จังสันค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
เต็มเต็มเลยครับผมน้ำเชียร์เห็ด
คันบ่ได้ เอฟ ซี บอกเฮาเฮาก็ บ่เฮ็ด
ครับ
เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นก็มักแบบนี้เนาะ
ครับผม สุดยอดครับพี่น้องเนาะเลขลอยมาไล่เก่ากับสามครับผมสามบ่มาครับพี่น้องเสียดายสามไม่มาเก่ามาเด้อครับผมเก่ามาแล้วก็ เก่ามาเชียร์กับไปวิเคราะห์กับเลขพอหลองครับผมครับ เข้าที่เก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับเข้าที่เก้าศูนย์เด้อครับผมครับ มื้อเช้านี่แหละครับพี่น้องเนาะลงคลิปร่วมเซียนแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ถือว่าเข้าเกือบทุกสำนักเลยครับพี่น้องเนาะมื้อเช้าที่เก่ามาเชียร์เอาเลขมา อาจสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับช็อตเด็ดเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะคลิปที่ลงมื้อเช้านี่เข้าเกือบหมดครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเก้าศูนย์ครับผม เก่ามาเชียร์วิเคราะห์เลขบนของปูสามแปดก็เข้าที่เก้าศูนย์ ครับจริงๆเลขนี่มาครบสามตัวเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์ชายแดนอีกครับผมครับลงมือเสานี่ครับ เก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะ หกเก้าศูนย์แตกสามตัวครับผมอาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง โอ้ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเดี๋ยวน้องอาจารย์มาเนาะครับผม ครับหกเก้าศูนย์ครับผมเก่ามาเชียร์กับ บ่ได้เอาครับผมโอ้อาจารย์ สุดยอดอีหลีครับผม ครับ หกเก้าศูนย์ โอ้อาจารย์ได้หลายปานใดเนาะครับผม พี่ประกายกับเขาเด้อครับพี่น้องสี่คูเพิ่นศูนย์เก้าครับ เด็กล่างกับ เข่าตัวเด่นครับพี่น้องเนาะเก้าศูนย์หนึ่งมาหนึ่งตัวครับผม นี่เอามาให้เขาข่าวเบื้องก้อนครับพี่น้อง ครับ สองคลิปนี้ครับผมสองสำนักนี่ก็มาเชียร์กับให้พี่น้องเบิ้งอยู่ครับผมมื้อเช้านี้ว่าเพิ่นคือได้เลขมานั่นคือกันครับผมเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด เลขนิมิตปูครับผมอาจารย์สายบุญกับ เลขของพอลพบุรีครับพี่น้องครับ แล้วก็ไปเขากับเลขถูกเก่ามาเชียร์อีกเด้อครับผมจุดมื้อเช้านี้ครับพี่น้องเนาะ ลงอยู่ในคลิปอัน น้องแม่น้องพี่ครับผม นี่คือโค้งสุดท้ายพอร้องผมว่า เพิ่นมักหนึ่งแปดหนึ่งเก้าถ้าบ่มาหนึ่งเก้าก็จะมาศูนย์เก้าครับผม สูตรนี้ก็เดินดีเด้อครับพี่น้องนี่สูตรนี้ พอตั้งเลขไว้นี่ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็มาเชียร์กัน เปิดมาเห็นพอดีครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ ชายแดนครับผม สมกับการรอคอยอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ผมทราบว่าพี่น้องที่จะได้โชคได้ลาภนำอาจารย์บ่เมื่อเช้านี้ก็ลงคลิปอาจารย์ไว้อยู่ครับผม เลขชุดสามตัวนี่ครับ เอา จังค่อยมาเบิ่งกันอีกครับพี่น้องเนาะมีอีกหลายเซียนอยู่ครับผมนี่คือส่วนหนึ่งเด้อครับผมครับ น้ำเชียร์ของแน่อาจารย์ชายแดนเนี่ย
โอ้อาจารย์ชายแดนกลับมาแล้วพี่น้อง
ครับ
อย่าเผลอเนาะ
แม่น
ปาดตรงๆเลขทูปเฮานะ
เจ็ดเก้าศูนย์ด้วยกันนะแต้มเดียว
เจ็ดเก้าศูนย์แต้มเดียวโอ้อาจารย์ชายแดนแตกค่ะท่านผู้ชม
ครับ พวกนี้ก็เลขน้ำเชี่ย
แน่นอน เลขเสียงเนาะเก่ามาเชียร์
ชอบส่วนตัวศูนย์ปาดบนราง
เอ้ยบนล่าง มักแห้งค่ะท่านผู้ชมศูนย์นี่
ครับ
แต่ว่าอันนี้นี่ติ
เสียดายเนาะ
แม่น
เอา
พลาดบ่ได้ที่เก่ามาเชียร์เลขสาย
ครับผม
คัน
พี่น้องครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาสรุปอีกทีหนึ่งเด้อครับผมกับมีอีกหลายเซียนอยู่ครับผมครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสูตรร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ที่ประกบคู่ งวดนี้บ่มาครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ไม่เข้าเด้อครับผมครับ แต่ว่าก็จะเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องเนาะแต่ว่า เลขประกบคู่บ่เข้าเลข เก้ากับสามก็ถือว่ามาครับผมเก้ากับมาคือเก่าครับพี่น้องเนาะสูตรร้อยมาลัย ที่เก่ามาเชียร์เฮ็ดครับผมครับก็ สู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี้ครับพี่น้องเนาะก็เอาเลขสรุปมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่หนึ่งในนั้นก็คือเลขของอาจารย์ชายแดนครับผม ครับก็มีเลขเขา ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับผมบ่ว่าจะเป็นพี่ประกาย อาจารย์สายบุญ พอเพิ่นมาใหม่ครับผมครับแต่ก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับเลขธูปที่เก่ามาเชียร์จุดมื้อเช้านี้ครับผม เจ็ดเก้าศูนย์ครับ ไหว้องค์พระพิฆเนศ ครับโอ้ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมแต่ว่าคิดว่าก็คงสิบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้องเนาะหรือว่าหลายท่านได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ดีใจนำเด้อครับผมครับ เก่ามาเชียร์น่าจะได้ซ่อมอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับขอขอบพระคุณครับผมขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผม ที่อ่า มอบแนวทางตัวเลขให้เก่ามาเชียร์นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับได้โชคได้ลาภไปนำกัน สู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับสู่กันไม่ตามกันไม่ครับ งวดวันที่ หนึ่งครับพี่น้องครับผม หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมโชคดีโชคหมานไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ